โอ้ ป้าเปียกได้แมงดา วันนี้มาหากินอีกแล้ว ดูยายยิ้มได้เยอะมาก ตายหยาบๆ เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่
สอง
อ้าว
สาม สี่ ห้า หก
โอ้ หกตัวแล้ว
แปด เก้า โอ้ย 10 11 โอ้ย ติ๊ง
หนูถอยลูกถอย ติ๊งลิง โอ้ย ตายลูกถอย
2 13 14 15 16
อ้าว
17 18 19 20 21
เออ
22 23
คุณยายนะ
24 25 26 27
โอ้ย หลุดกระตา
โอ้ย ได้ 27 ตัว
27 ตัว เบิ่งผลงานของเฮานะคะ เต็มกะคุเลยค่ะมื้อนี้ ได้แต่แมงกีเต่า แมงกีเต่าหลายคัก มื้อนี้ทีมงานเฮาหลายๆ อ้าว พี่เป๊ก พี่กาก ยกมือหน่อย พี่หาม ป้าเปียก พ่อใหญ่หำเน่า ยายโขย ใครนี่ ไออะไร ไอหลง เออ ยังมามันหลาย นายใคร โอ้ ทางนี้แผนกเล่นน้ำ อ้าว อ้าวยาย สู้ๆ นายป้าต้อยได้ไหมป้าต้อย พี่ตุ้ยตุ้ย <laughs> เอา โอ้ย มื้อนี้ม่วน ม่วนซื่นนัวแซวนะคะ มาหากิน หาอยู่หากิน นั่นยายไข่สี โอ้ อาถอย พี่ ยายไปคราวเดียวนะคะ นี่ อู้ เบิ่ง แตกสวดๆ เลยพี่น้อง ไป โอ้
สองตัว สามตัว
เออ
สี่ตัว ห้าตัว หกตัว ได้หกตัว เจ็ดตัว ได้เจ็ดตัว
หลายคักมื้อนี้ มายามเกือบซุมื้อนะคะ แต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ เอาโทรศัพท์มา ได้ถ่ายหลายครั้งนะคะวันนี้ หลายคนค่ะ ยายโขยสู้ไหมยายโขย สู้ ป้าเปียกสู้ไหม ป้าเปียกลิ้นห้อยแล้ว เป๊กมาเมื่อเช้า <laughs> โอ้ย อาเตียว โอ้ย อ้าว อันนี้เฮา กะสอนมาเรียบร้อยแล้วเมื่อยพักกันเมื่อย สิกลับบ้านแล้วเด้อจ้านี่
อยากตัดต้นไผ่
กลับบ้านแล้ว
แมงดา
มาเบิ่งผลงานเฮา อันนี้ของพ่อใหญ่เต้านะจ๊ะเบิ่งแม่กีเต้านะจ๊ะโอ้ได้หลายมาก แมงดาก็เพียบ
นี่ของยาย
อันนี้ของยายยิ้ม แมงดา5ตัวเบิ่งแม่กีเตาแต่ว่าแม่กีเตาประมาณ2ถ้วย อันนี้ของป้าต้อยได้แมงดาเยอะมากเลย
มากเลยเปยป้าต้อยนั่น
7-8ตัวได้กบด้วย
ได้กบ
แมงกีเตาก็ได้ประมาณถ้วยหนึ่ง2ถ้วยนั่นแหละ
ไม่ไผ่ได้ตรงนั้นแหละ
โอ้ยอยากให้สีก็ได้ไหนพี่หาม
ให้เจ๊บ้างแม่เอา
เออ
ไปอีก
อันนี้ของยายไข่สีเด้อนี่ เอาลง YouTube ด้วยนี่ เด็กน้อย เล่นตะน้ำด้วยจ้านี่ เล่นตะน้ำ พี่ตุ้ยตุ้ยหมานมากเลยพี่ตุ้ยตุ้ย จ้า